คำเตือน รายการนี้ขึ้นด้วยความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจบจบ
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเจอกับ ช่องแอดวีสล็อตนะครับผม <laughs> มาใน เกม น้ำยาอาคมนะครับผมมาเริ่มที่เบ็ด5กันเลยไป ฮัลโหลเจ๊เอ๋ เจ๊ต่อฟาติวีสีนิโสโมโสโลโตโมโตโลตุอี ไป ไป สุดยอด เริ่ม การปี15นะครับผมไป น้ำยาอาคมนะ เกมนี้นะ ใครสนใจนะก็ใต้คอมเมนต์ในช่องแอดวีสล็อตได้เลยนะครับผมไป ยาวๆลันๆเลย ไป สุดยอด สุดยอด ยาวๆ ตามดิตามดิ ตามดิ โอ้ย ลันๆเลยปังๆเลย สุดยอด ตามไปดูเลย แม่ง แม่งเฮงว่ะ ก็โอเคนะครับผม เกมนี้แม่งได้นะ <laughs> ไป มาฮอ นี่ชาวมาโชว่าโถโลโตไป ไป 3ว่ะ3 2 1 เฮ้ย ไป แหม่ สุดยอดเลยนะไปรับรางวัลไปก่อนนะ15รับรางวัลไปก่อนนะ ไป ยาวๆครับผมวันนี้ ไป คนดูนะผมว่าการที่ เราจะมาแบบ หาแบบรายได้เสริมนะผมมันก็อย่างนี้ก็โอเคนะก็ใช้ได้นะ ถ้าแบบไม่ติดอะไรมาก ทุกบิตมีรางวัลก้อนตลอดนะเกมนี้นะ น้ำยาอาคมนะผมถ้าใครสนใจนะผมหรือว่า ถูกใจนะเกมนี้นะหรือเกมไหนๆนะครับผมติดตามนะผมใต้ช่องนะผมแอดวีสล็อตได้ทุกเกมนะครับผมย้ำนะทุกเกมเนาะไปต่อกันดู เอาเลย <laughs> ที่ได้หรอเอ้ยมึงลงไว้ อีกเดียว เอ้ย เฮ้ย ตรง เกือบมาพอเดือด15ไป นิ่มๆเลยอ่ะ นิ่มๆเลยอ่ะนิ่มๆเลยอ่ะ12อ่ะ12อ่ะไป ยาวๆยาวๆยาวๆสุดยอดไปเลย เดี๋ยว ไป ตาม โมโห มาแห่ พูดถึงก็เอาได้นะครับผมไป ลงมา ลง ลงอีก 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 ไป ไป ลงแบบนี้ ลงแบบนี้ก็พะโล้ดิ เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นมาเขาเดือดใจเย็น โมย น้ำยาอาคมนะ ไป ไงครับผมบอกแล้วว่าทุกเบ็ด รางวัลก้อนโตหมดนะผมในเกมที่แอดวีสล็อตมานำเสนอนะคุณดูนะ ใครสนใจก็ตามแอดวีสล็อตมาฟังได้เลยนะครับต่ออะไรอ่ะพี่ เหลือสี่เว้ยไป ไปดิ และอะไรนะ อะฮะอะฮะอะฮะเข้ามาสิ ไป เรียบร้อยผมรางวัลก้อนโตนะครับผม เองเหลืออีก2 ทีนะ เป็นไงทุน200ได้มาเท่าไหร่แล้ว800อ่ะ เอ้ย ได้มา900ลงทุนหนักไป ไป ดอกนี้ ก็รางวัลรวมนะก็ประมาณนี้นะ ก็ผมว่าก็ปังอยู่นะเกมนี้นะใช้ได้เลยแหละ เอาไปกันต่อดีกว่าเรา นี่เราจะเห็นครับผมเกม เบสิก ไป ต่อ มาเฮ้ย เอาดี เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาดี เอ้ยเอาดีดิ เอาดี รางวัลก้อนโตโอ้โหใหญ่จัง ไม่ใช่ลิโป้แล้วผมวันนี้เป็นรางวัลก้อนโตนะครับผมโอ้โหใหญ่จังนะครับผม เหลือใช้นะครับผมโอ้โห รางวัลนี้เก่าอ่ะ แน่นอนแน่นอนแน่นอนโอ้โห เล่นยาวๆ เล่นยาวๆไม่มีสาวๆเล่นยาวๆไม่มีสาวๆ ไป ยาวๆเลย ต่อผม เฮ้ย ต่อดิ ลงมา ลงมาแบบนี้ก็พะโล้ดิ ไปต่อ เฮ้ย เอาดี ลงมา ไป สุดยอด แม่ง มาเข้าแทบเดือด โอ้โห ไป ลงมาอย่างเงี้ย พะโล้ดิ ลงมาอีก ลง ใจหายใจคว่ำ สุดยอดไปเลย ไงคนดู ได้ ว่าได้เว้ย แม่งว่ามันได้อะ ว่ามันได้อะ ก็โอเคเว้ย ใช้ได้เว้ยไปต่อเว้ย ไป เฮ้ยอาม อย่าย้อนแย้งอย่าย้อนแย้งอย่าย้อนแย้งไปต่อ อย่า เรียบร้อยครับผม เห็นไหมทุก บิดมีรางวัลหมดนะ เกมที่แอดวีมานำเสนอเนี่ยในช่องแอดวีเนี่ย ใครสนใจใต้คอมเมนต์เลยนะเข้าใจป่ะ มันจะปังแบบแอดวีเว้ย <laughs> ก็ดูดิไม่ต้องพูดเยอะหรอกลองมาดูแล้วกัน แต่ลองเข้ามาดู ไป ต่อโมโหโมโห ไป เฮ้ย น้ำยาวอ่ะ ไปหาไปหา ไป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  ตรงมา ตรงมา เฮ้ย ถ้า scatter ลงมาอีกอันหนึ่งนี่คือพะโล้ นะพะโล้ไม่ลงไหมมันต้องมาลงครับผมจังหวะนี้มาขนาดนี้แล้ว มันต้องลงทั้งเม็ดอ่ะ ผมบอกแล้วถ้าลงอีกตัวนึงถ้าลงอีกตัวนึงพะโล้ เดี๋ยวพะโล้ผมไม่เป็นไรเทโลมาไม่เป็นไร ไป 45นะ ยาวๆเลยไป ลงมาแบบนี้ก็ กระแทกไปอีก กระแทกไปอีก30อะ ยาวๆจริงๆ เกมนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็ ใต้คอมเมนต์ในช่องแอดวีสล็อตได้เลยนะครับ ไม่ต้องเล่นเอาแบบเอามากครับผม เล่นเอาปกติพอครับ สุดจัดเลย หาค่าข้าวหาค่าขนมได้นะครับผม ไปโฉบๆสวยๆได้นะกับแอดวีแหละ ลงแบบนี้ก็ โลย ยาวเลยไปต่อ ไป เฮ้ย สุดนะเนี่ย สุดนะเนี่ย อาคมอาใจเจออาไหนอาปัง โอ้ไปเรื่อยนะครับผม คนดูขอโทษด้วย ไป ไปคนดู คนดูต้องตามแล้วว่าจังหวะเนี้ยเอ้ย ลงขนาดนี้ก็ ไม่แล้วครับผม มันต้องลงยังไงคนลงคนดูต้องลงอยู่แล้วเพราะมันลงมา2ตัวแล้ว แต่ น้ำยามาว่ะ มันไม่ลงไม่เป็นไรหรอกไปต่อ ไป ยาวๆโป๊ะ scatter จะลงมาอีกแล้วจะพาเราปังกันอีกแล้วดูดิ ไป ลงขนาดนี้ ลงขนาดนี้ สุด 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 ยาวๆแหม scatter สเกตตี้ลงสักอีกทีนึงเถอะนะ ไป แต่อีก3,000ก็ได้รางวัลก้อนโตไปก่อนเนาะ ก็ดีนะก็คุ้มนะ200 บาท200เท่านั้น ไป ยาวๆครับผมไป มา ต่อ ลงจริงไหม จริงว่ะไม่ลง ปึ๊บ สุดท้าย ไปเติมมา ก็ทั้งหมด30 รอบนะแต่คนดูก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะก็ใช้ได้นะ ไม่น่าเกลียดไม่อะไรนะไปเริ่มมาที่ เอาไปที่ bet 20กันดีกว่าจะ ต้อง bet อะไรจะปังไป ประมาณนี้เอ้ย โชโรโมโตโรโตไป เฮ้ยลงมา เกือบไอสัตว์เอ้ย ไป อาหวังอ่ะ ในช่องนี้ไม่มีอาหวังไป รางวัลก้อนโตนะ ปกติเลยลั่นเลยไป สุดว่าไม่กะว่ะ แน่นอนจริงๆเลยนะคุณผู้ชม พูดถึงก็ปังในเกมนี้นะน้ำยาอาคมนะครับผมถ้าใครสนใจใต้คลิปคอมเมนต์นะในช่อง แอดวี สล็อต เลยนะครับไป เฮ้ย ถามจริง เอาดี ทำไมอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ปึ้งปึ้ง ปึ้ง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  ปึ้ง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  ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งเรียบร้อยรางวัลก้อนโตเลยนะครับผม สุดนะพูดถึงอ่ะปังปังเนี่ยปังปังวุระเย่เฮ่ปะยังอ่ะถ้าใครสนใจนะครับผม ก็กดติดตามนะครับผมแล้วก็ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมในช่องแอดวี สล็อตนะครับผมวันนี้แอดวีก็ขอลาตัวไปก่อนเนาะก็ความปังพามาปังกันแล้วเนาะก็ตามๆกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แอดวีด้วยนะครับสวัสดีครับ